ส่วนข้า คือ Coin News Moon
OcamX เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่เป็น Decentralized Exchange ตัวแรกของ Cardano กำลังเปิดใช้งานแล้ว ฉะนั้นวันนี้เราไปติดตามข้อมูลกันดีกว่านะครับว่า Cardano และ ADA มีข้อมูลอะไรบ้างที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเราได้นำเสนอถึง DEX นะครับตัวแรกของ Cardano โดยการจับมือระหว่าง Cardano นะครับแล้วก็ OcamX .fi นะครับที่เป็นอีกระบบนิเวศเป็นระบบเครือข่ายหนึ่งที่จะสร้าง DEX ตัวแรกนะครับที่จะสาธิตในเร็วๆนี้แหละ ดังนั้นโปรเจกต์นี้นะครับมีการพูดเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 4 กันยายนนะครับซึ่ง 4 กันยายนเนี่ยเป็นวันนะครับที่หลังที่จะมีการ test นะครับ Smart Contract วันที่ 1 กันยายนนะครับ แล้วก็วันที่ 12 กันยายนก็จะมีการอัปเกรด Alonzo แต่โปรเจกต์เนี้ยพูดไว้นานแล้วนะครับแต่จะมีการสาธิตและเริ่มใช้ในเดือนนี้ นั้นการจับมือครั้งนี้นะครับก็เป็นการจับมือที่ดีนะครับโดย OcamX เนี่ย มันเรียกชื่อโดยทั่วไปนะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนนะครับว่าเป็น OcamX DEX นะครับเมื่อมีการทดสอบในการครั้งนี้ นะครับนั้นการทดสอบครั้งนี้นะครับจะช่วยทำให้ Cardano เนี่ยมีการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นสามารถทำงานพร้อมกันหลายๆแพลตฟอร์มได้นะครับโดย Solution OcamX DEX ตัวนี้นะครับนั้นเขาจะมีการทำงานพร้อมกันระหว่าง UTXO นะครับ Cardano OcamX DEX OcamX DEX นะครับที่สร้างขึ้นโดยทีมงานของ OcamX.fi นะครับและก็จะมีเป้าหมายคือ จะมี Solution นะครับที่เป็น DEX นะครับหรือว่า Decentralized Exchange ตัวนี้นะครับแล้วก็ จะมีการ ทำนะครับในตัวของ Cardano Native Token หรือ CNT นะครับที่จะมีการสาธิตใช้ร่วมกัน และเดี๋ยวเราไปดูต่อนะว่าคำพูดของ โดย ocam.fi นะครับคุณแม็ก มิโรนอฟนะครับก็กล่าวไว้ว่าเราภูมิใจอย่างยิ่งที่บรรลุเป้าหมายที่สำคัญสำหรับ OcamX ซึ่งเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์ม DEX นะครับที่ใช้งาน ครั้งแรกบนเครือข่ายหลักของ Cardano ในขณะที่โซลูชันปัจจุบันของเราแนะนำองค์ประกอบที่รวมศูนย์บางส่วนนะครับคือว่าเป็น กึ่ง Centralized และกึ่ง Decentralized นะครับและเรากำลัง ทำซ้ำโซลูชันใหม่นี้เพื่อกระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์เพื่อการทำงานพร้อมกันและคาดว่า OcamX จะเป็น DEX ที่ทรงพลังพร้อมประสบการณ์ของผู้ใช้ที่ราบรื่นนะครับสภาพคล่องในการแลกเปลี่ยนโทเค็น Cardano ก็จะอยู่ที่นี่นั่นเองดังนั้นตามกล่าวประชาสัมพันธ์นะครับของทั้งสองฝั่งระหว่าง Cardano มีการจับมือกับ OcamX DEX เนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยไอตัว ระบบนิเวศเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า OCX นะครับ แล้วตัวนี้จะมีส่วนร่วมนะของกับ ocamx.fi นะครับเพื่อสนับสนุนระบบนิเวศ OcamX นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกันดังนั้นการทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็ จะสามารถช่วยนะครับคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ OcamX.fi เนี่ยแล้วก็ทาง Cardano ที่จะมีการทำงานร่วมกันคือมีการขยายแฟนคลับนะครับที่จะเข้ามาใช้ในโซลูชันตัวนี้ร่วมกันได้ด้วยนะครับดังนั้น Cardano เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีโทเค็นหลายตัวเลยนะครับมีโทเค็นอย่างเช่น OCC นะครับ OCC ก็ทำงานอยู่บน Uniswap ซึ่งเป็นโทเค็นนะครับที่เพื่อหาสภาพคล่องนะครับบน Uniswap แล้วก็จะมี การใช้โทเค็นอย่าง Occam Razer OCC นะครับเขาก็เตรียมตัวไว้แล้วที่จะเอา ADA เนี่ยมาทำการ Stakepool นะครับเพื่อจะออกเป็นเหรียญที่เขาทำงานบนโซลูชันตัวนี้ที่พร้อมกันที่ชื่อว่า OCX นะครับซึ่งเป็นโทเค็น OCX ซึ่งโทเค็น OCX เนี่ยจะแจกจ่ายผ่านกระเป๋าสตางค์ที่ อยู่บนของ Cardano ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Yoroi แล้ว Daedalus นะครับ ADA Lite รวมถึงกระเป๋าอื่นๆที่ ADA รับรองนะครับดังนั้น สัญญาณทางนี้นะครับเป็นตัวส่งสัญญาณว่า ADA มาแน่มาแน่นอนนะครับไม่กาวนะครับไม่มีความกาวเลยนะครับไม่มีซักหลอดเลยนะครับแต่มันเป็นของจริงนะครับที่มันกำลังจะเกิดขึ้นและมันจะปฏิวัติวงการของ Decentralized Exchange เลยทีเดียว หรือวงการ DeFi นะครับที่ ADA จะมีอะไรที่ออกมาแปลกนะครับใหม่ และสามารถที่จะทำ solution Decentralized Exchange ที่จะมีความรวดเร็ว และสามารถทำงาน หลายๆเหรียญนะครับ หรือหลายๆ solution เนี่ยพร้อมกันได้นะครับ ฉะนั้น อันนี้มาแน่นอนและจะแตกต่างกับ แพลตฟอร์มอันอื่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ลองมาดูนะครับ ใครเป็นสาย Passive Income นะครับ เต็มร้อยกับ ADA เลยกด 1 นะครับ แล้วใครเป็นสายซิ่งสายทัวร์นะครับ กด 2 นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่า ADA ในช่วงนี้ต้องเป็นสาย Passive Income ก่อน และมันจะเป็น Passive Income ที่จะทำให้ ท่านเนี่ย มีเงินนะครับ พอร์ตการลงทุนก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆกับในแพลตฟอร์มของ DeFi ลองมาสักนิดนะครับ และมันจะโตอย่างที่ ไม่ทันตั้งตัว สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มนะครับ เราชื่อ Crypto Community นะครับ เรามี 2 กลุ่มนะ อีกกลุ่มก็คือ ADA นะครับ ก็ลองเข้าไปได้เลย เพราะว่ามันฟรีนะครับ เป็นกลุ่ม Cardano ADA โดยเฉพาะเลย ลองเข้าไปพูดด้วยกัน และกลุ่มนี้ก็จะช่วยทำให้ท่านน่ะ สามารถที่จะลงทุนใน ADA ได้อย่างถูกต้อง มี mindset ที่ถูกต้องนะครับในการลงทุน นั้นเรามีอีกกลุ่มนะครับ ชื่อว่า Signal นะครับ ก็ลองเข้าไปดู ใครชอบเล่นตลาด spot ตลาด future ตลาด รายวันก็ลองเข้าไป แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ผมแนะนำนะครับว่ากลุ่มต่างๆเนี่ยเข้าไปในเพจนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า ADA และ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย 1 เครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้ Coin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้